สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำปั๊มพ่นยาสามสูบยี่ห้อปลาวาฬตัวที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ มีทั้งหมดถึง สี่ รุ่นด้วยกัน ด้านนี้นะคะจะเป็นขนาด หก หุน ส่วนด้านนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง นิ้ว แบบ หก หุนจะมีทั้งแบบธรรมดาและแบบออโต้ ความแตกต่างของทั้งสองแบบคือ แบบธรรมดาเวลาหยุดพักการทำงานเราต้องมาสับคันโยกที่ตัวเครื่อง ส่วนแบบออโต้ถ้าเราอยากหยุดพักการทำงานเราสามารถปิดที่ปลายปืนได้เลยค่ะ และเช่นกันขนาด หนึ่ง นิ้วก็มีทั้งแบบธรรมดาและแบบออโต้ค่ะ ความพิเศษของปั๊มพ่นยาปลาวาฬสามสูบของเรานะคะทำจากวัสดุอย่างดีทำให้เสื้อแท้งหนาแข็งแรงเพลาใหญ่ขาดยาก และเสื้อสูบทำจากเหล็กหล่อทำให้ทนแรงดันได้สูงค่ะ ปั๊มพ่นยาชุดนี้นะคะ สามารถใช้งานคู่กับทั้งมอเตอร์หรือเครื่องยนต์ก็ได้ค่ะ หากพื้นที่ที่มีไฟฟ้าเข้าถึง ก็สามารถใช้งานคู่กับมอเตอร์ได้เลยค่ะ โดยที่ขนาด หก หุนจะใช้งานคู่กับมอเตอร์ขนาด หนึ่งถึงสอง แรงม้า ส่วนขนาด หนึ่ง นิ้วจะใช้งานคู่กับมอเตอร์ขนาด สองถึงสาม แรงม้าค่ะ หากพื้นที่ที่ไม่สะดวกใช้ไฟฟ้า หรือต้องการใช้ในพื้นที่ที่มีระยะไกล ก็จะใช้คู่กับเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ โดยที่ขนาด หก หุนจะใช้งานคู่กับเครื่องยนต์เบนซินขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า ส่วนขนาด หนึ่ง นิ้วจะใช้งานคู่กับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หกจุดห้า แรงม้าค่ะ การใช้งานก็หลากหลายนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่การฉีดยาฆ่าแมลง การฉีดฮอร์โมนพืช หรือใช้ฉีดล้างทำความสะอาดในพื้นที่ต่างๆ ได้ตามความต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูการสาธิตการใช้ปั๊มพ่นยาสามสูบปลาวาฬว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสาธิตการใช้งานปั๊มพ่นยาปลาวาฬเราจะเห็นได้ว่า แรงดันคงที่ใช้งานง่ายอรรถประโยชน์ครบถ้วนสำหรับท่านใดที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ tirawatgroup ดอท คอม หรือเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจปั๊มพ่นยาปลาวาฬได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แรงดีอึดทนพ่นไว